สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ The Super Rich รวยได้ด้วยตัวเองนะครับ กับผมรัฐวิทย์ธีรสราโรจน์ครับ
ค่ะ ดิฉันนีราชาหลิมสมบูรณ์ค่ะ
ครับผมวันนี้ครับเราจะเปิดโลกกว้างพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมไปพบกับโลกการขายสินค้าออนไลน์ใน eBay ที่สามารถสร้างเศรษฐีได้จริงๆ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาในรายการของเรานี้เนี่ยนะครับก็มีแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จจากยอดขายใน eBay เนี่ยนะครับมาพูดคุยกันแล้วหลายต่อหลายท่านด้วยกัน
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ
อืม
เราก็จะแนะนำวิธีการเป็นเศรษฐี เส้นทางที่จะเปิดประตูสู่การเป็นเศรษฐีได้ค่ะ
ครับ
วันนี้ชมรายการของเรารับรองรู้วิธีแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วครับ
ชมรายการจบ โอ้โห เป็นเศรษฐีได้เลย
แต่ว่าต้องลงมือทำก่อนด้วยนะ
ต้องลงมือทำและที่สำคัญรายการของเราเนี่ยนะคะ
อ่า
ยิ่งกว่ามหาเศรษฐีอีก
ยังไงครับ
เพราะว่ามีเศรษฐีมหาเอง แต่คุณผู้ชมเองนะคะ
ครับ
ถ้าสนใจอยากจะถาม อยากจะบอกสื่อสารอะไรกับเรา ก็เชิญเลยค่ะ
อืม
สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส เบอร์นี้ค่ะ สี่สองสองหนึ่งสามศูนย์เก้า
ใช่แล้วนะครับผมอ่าก็สอบถามกันเข้ามา
หรือว่า
หรือว่าสามารถร่วมสัมมนาฟรีได้ด้วยเหมือนกันนะครับในทุกๆวันเสาร์นะครับ
นั่น
รวยออนไลน์รายได้หลักล้านนะครับผมซึ่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็รับจำนวนจำกัดด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ให้พิมพ์ M นะครับแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลขเดิมเลย สี่สองสองหนึ่งสามศูนย์เก้า จองที่นั่งไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ วันนี้ครับรายการของเรา The Super Rich ชื่อบอกอยู่แล้ว
<laughs> รวย
เราก็เลยมีเศรษฐีใหม่แบบใหม่แกะกล่องเลยนะฮะ
ใช่
มาพูดคุยกัน
อืม ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ก็แปลว่าเขามากันหลายคนเออ
สองคน <laughs> สองคนด้วยกัน
มากันสองคนนะคะ เอ๊ะ แล้วเขาทำไมถึงรวย
นี่นี่นี่เลย
โอ้โห
นี่เลยเป็นผู้ที่แบบขายสินค้านะครับที่เราอยากจะบอกว่าหลาย ๆ ท่านเห็นแล้วเนี่ยนะครับ
นี่ ไม่น่าเชื่อ
นี่เหรอสินค้าที่ขายอยู่ใน eBay
ใช่ แล้วก็ทำให้พวกเขารวยได้นะคะเป็นสินค้าที่เหมือนกับแต่งโชว์อ่ะ
ใช่แล้ว
คุณเอกเคยไหม
เออเคยไหมคือหมายถึงอะไรเคยไปดูหรือเคยใส่
ใส่ <laughs> อ๋อ เคยใส่ไหม
<laughs> เอางี้ดีกว่า
ฮะ
นี่เราไปทำความรู้จักกับเขากันก่อนแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยในรายการกับเรานะครับสองท่านนี้จะเป็นใครเชิญพบกันเลยครับ
อืม ค่ะ
ธุรกิจอย่างนี้ก็คือว่าใครก็ทำได้นะคะ ไม่มีจำกัดอายุไม่มีจำกัดวุฒิการศึกษา แล้วที่สำคัญเรื่องเงินทุนนะคะมันเริ่มต้นที่น้อยมากๆค่ะ เราถ้าเรามีเพื่อนมาช่วยบอกเราว่า เออ เก่งด้านนี้ด้านนั้นมีตรงนั้นตรงนี้ แต่ถ้าเราทำคนเดียวเราจะมองข้ามไปเลยว่า เรามีดีตรงไหน เรามีไอเดียตรงไหนที่สามารถขายได้เราจะไม่รู้เลยอะค่ะ eBay เปลี่ยนชีวิตยังไงให้เรามีมุมมองกับชีวิตใหม่ๆอะค่ะไม่จำกัดด้านเวลา ด้านอิสรภาพด้านการเงินนะคะมีความเป็นไปได้ใหม่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยถ้าเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำได้ เราอยากขอบคุณตัวเองก่อนนะคะที่แบบว่าเออเปิดโอกาสให้ตัวเองอะมาลงสนามเออมาลงสนามกับ eBay ตรงนี้ชมรมตรงนี้นะคะแล้วก็อยากขอบคุณอาจารย์โจอาจารย์หลุยที่เปิดชมรมนี้ขึ้นมาด้วยแนวคิดของการเอื้อเฟื้อการแบ่งปันนะคะ
คือตอนแรกก็ทำงานอยู่ที่โรงแรม ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า เฮ้ยเขามีอบรม eBay ฟรี บอกลองสมัครดู ผมก็ลองลองมาดูครับ แล้วก็เห็นเออฟังแล้วมันก็ได้ไอเดียบางอย่าง ว่าเราน่าจะแบบ ทำเหมือนมีอาชีพเสริมจากตรงนี้ได้ ก็ช่วยกันทำสำหรับผมว่ามัน work กว่ามากครับ เราคนเดียวแล้วก็หนึ่งไอเดีย สองคนก็สองไอเดียสามคนก็สามไอเดีย ยิ่งไอเดียมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเหมือนมีช่องทางทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ไวขึ้น การแบ่งปันเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบสวยงาม ยิ่งเราแบ่งปันให้คนจำนวนมากเท่าไหร่ ก็คือเหมือนเราได้สร้างแบบสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบข้างเราครับให้มัน work ขึ้น เราแค่แบ่งปันไปกับห้าคน ห้าคนเขาอาจจะแบ่งปันอีกห้าคน มันจะแบบกระจายไปเรื่อยๆครับจุดเริ่มต้นมาจากตัวเราก็ได้ แต่มาสร้างผลกระทบต่อคนร้อยคนสองร้อยคนเป็นพันคนได้ครับ รักในงานที่แบบเราทำโดยที่แบบมันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเงิน พอจะเกี่ยวข้องกับตัวเงินมันก็จะทำให้แบบพลังในการทำงานเราแบบมันลดลงไป อ๋อ ก็คือตอนแรกผมสมัคร eBay กับอาจารย์อาจารย์โจเนี่ยฮะ ก็อาทิตย์แรกเลย ผมขายได้ได้แบบห้าสิบชิ้นเลย คือถ้าล้มอ่ะล้มได้ แต่อย่าล้มนานครับ เพราะเมื่อเราล้มแล้วเราลุก ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องสำเร็จ
และตอนนี้นะครับแขกรับเชิญก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ คุณพีชกับคุณโอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
ใครพีชใครโอครั
ะ
ะ
บผม
โอ้ค่ะ
คุณโอ
ผมพีทครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโอทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
เป็นพยาบาลค่ะ
เป็นพยาบาลแล้วคุณพีช่นะครับ
ใช
เป็นพนักงานโรงแรมอยู่โรงแรมสยามเคมปินสกี้ครับ
เดี๋ยวก่อนแล้วเริ่มต้นเนี่ยสนใจอะไรใน eBay ทำไมถึงแบบเออได้เข้ามาอบรม
อืมมันเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนนะคะ
อ๋อ
อืมใช่
ชอบตรงนี้พีชนะครับ ชอบอะไรใน
ก็ชอบ
การอบรมช่วงแรก
มันเหมือนแบบได้เห็นว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่แบบเราจะสร้างรายได้เพิ่มได้
ๆอืม เออ
เพราะแบบเออ เราทำงานประจำก็คือมีรายได้งานประจำอยู่แล้วแต่มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะสร้างรายได้เพิ่มจากงานเสริมตรงนี้ครับ
ครับ นะ สองกระเป๋าไงก็ดีกว่าหนึ่งกระเป๋าเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับอ่าเนี่ยแหละครับผมจากที่บอกกันไว้ช่วงที่แล้วนะฮะว่านี่คือสินค้าที่ทั้งสองท่านนี้เนี่ยเอามาขายใน
อืม
eBay ซึ่งเราเรียกว่าเป็นสินค้าไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่าเนี่ยอย่างคุณพีทเนี่ยเห็นอย่างนี้
เอาจริงๆ
นึกว่าจะขาย ล้อรถล้อแม็ก
ไม่ใช่อะไรครับนี่เลยครับใช่ไหมครับของคุณพีชใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลย
ครับผม
อันนี้เห็นคุณพีชใช้คำว่าเป็นอะไรนะเป็นชุดนอน
ชุดนอนไม่ได้นอนครับผม
ชุดนอนไม่ได้นอน
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ก็ใส่แล้วก็อาจจะได้ไม่ได้นอนนะครับผม
ไม่ได้นอนแน่เลย
ทำอะไรอ่ะไม่ได้นอนทำอะไรครับ
ก็นั่งคุยกันทั้งคืนเลยครับประมาณนั้น
อ๋อซื้อที่ไหนครับคุณพีช
อันนี้แพลตินัมครับผม
อ๋อไปซื้อมาจากแพลตินัม
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวละประมาณร้อยหนึ่งครับผม
ซื้อตัวละร้อยขาย
หุ้ยร้อยเดียวเองเหรอ
ครับผม
เท่าไหร่
ประมาณสามสี่ร้อยบาทได้ครับ
โอ้โห
สามสี่ร้อยนี่ของคุณพีช
แล้วพี่โอล่ะพี่โอขายอะไรขายเหมือนเขาเปล่า
ไหน
เป็นชุดทิฟฟานี่ค่ะ
โอ้เลิศ
โอ้นี่นี่นี่ขออนุญาต
อืม อ่าได้
โอ้สวยดีเหมือนโมบายติดหน้าต่าง
นะนะเออ นี่ครับ เดี๋ยวผมถามนิดนึงไอ้จุดเริ่มต้นที่คิดจะขายชุดทิฟฟานี่เนี่ยมันมายังไง
อืมเรา search หาของค่ะว่าสินค้าอะไรที่ลูกค้าต้องการเออ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแล้วลูกค้าต้องการชุดแบบนี้
ใช่
ก็เลยไปหาซื้อเลย
ใช่
และขายได้กำไรเยอะไหม
ได้กำไรเยอะค่ะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up
โอ้โหกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อัพ
ใช่ใช่
และนี้ล่ะคะอันนี้ล่ะคะเป็น
เหมือน
เออ
กิ่งทองใบหยกอะไรของใคร
กันประดับหัวค่ะตรงตรงที่บนหัวนี่เขาจะมีเยอะอะค่ะ
อ๋อคือจัดเต็มเลยทีเดียว
ใส่ได้หมดเลย ใช
แล้วคือ่แสดงว่ามันไม่ได้มีแค่แบบนี้หลายแบบเลย
อืมเยอะค่ะเยอะ
อันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นที่พี่เอามาให้ดูกัน
ใช่ใช่เป็นตัวอย่าง
โอ้ยังมีขายสินค้าหลายแบบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญอย่างที่เราบอกไว้ว่าสองท่านนี้เนี่ยถือว่าเป็นเศรษฐีใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวจากการขายสินค้าออนไลน์ใน
ค่ะ
eBay นะครับวันนี้ประสบการณ์และเทคนิคทั้งหมดไม่ยอมให้พี่เขาเก็บไว้คนเดียวแหละ
เดี๋ยวต้องมาแฉกันมาบอกเลยว่าใครทำอะไรยังไงมั่งถึงขนาดออกจากพยาบาลแล้วเขาบอกว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยได้มากกว่าทำงานประจำสิบเดือน
อ่า อ่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันต่อครับ